แนะนำสินค้า Baby Cart รถเข็นของเล่นเด็กจากแบรนด์ Bebeplay ตัวนี้นะคะก็เป็นสินค้าใหม่ของเราค่ะ ซึ่งจะเป็นรถเข็นที่เอาไว้ใส่ของเล่นเด็กๆได้นะคะ ก็สามารถใส่ได้หลายอย่างเลยมีพื้นที่กว้างพอสมควรเลยค่ะ โดยดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะมีความน่ารักมินิมอลดูมีความเป็น สไตล์เกาหลีนิดนึงค่ะ สีเทาขาวคุมโทนนะคะ โดยวัสดุนะคะผลิตจากพลาสติก food grade ค่ะ ก็ปลอดภัยกับเด็กๆแน่นอนสามารถกัดอมดมเลียได้นะคะ ตัวล้อเนี่ยสามารถ เข็นเพื่อเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของรถเข็นตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยฝึกวินัยในตัวเองค่ะเวลาเล่นของเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะเก็บให้เข้าที่ค่ะ เห็นว่าใส่ของได้เยอะเลยค่ะ หากสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ